เนี่ยเสื้อผ้าซื้อมาก็รู้จักใส่ในตะกร้าตะกร้ารู้จักไหมแม่เบื่อใส่โง่ไหนนี่ใส่ เสื้อผ้าแค่นี้พับได้ไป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 พักผ่อนพักผ่อนไปทำเองค่ะรองเท้าเนี่ยทำไมถึงเก็บอย่างนี้นี่วิธีเก็บ อยากจะใส่ก็ใส่ รองเท้าพี่วินซื้อมาเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะจัดให้เพราะว่าพี่วินก็วางไม่ถูกมันเป็นหน้าที่ของเมียอยู่แล้วโอ้ยคุณชายเขากินข้าวกินเสร็จไม่เก็บดูจานดูช้อนส้อมไล่ต่ออีไล่หอน มันจะเก็บยังไงไหวเนาะเพิ่มอีกสักนิดไหมเผื่อจะได้เก็บรวบทีเดียวเลยมันจะได้ โอเคไปไปไปเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวกินเองเดี๋ยวเก็บให้ไปเลยไปเชิญพักผ่อนตามสบายนะคะ
ไงล่ะจ๊ะนักธุรกิจหนุ่มทำงานวุ่นวายนี่โซฟาหรืออะไรคะรกไปหมด
ยุ่ง ทำงานเลยจ้ะลุยเดี๋ยวตรงนี้หน้าที่เมียค่ะ
ไปลุยเลยจ้าทำงานเลยจ้าเดี๋ยวตรงนี้เมียเก็บจ้าไปเลย
It's the motherfucking Eagle.